สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในหัวข้อนะคะ สมบัติและปัจจัยนะคะ การละลายของสารนะคะ ต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูนะคะก็สอนนักเรียนไปนะคะ เกี่ยวกับความหมายของสารละลายนะคะ แล้วก็องค์ประกอบของสารละลายนะคะ ก็จะมีตัวทำละลายแล้วก็ตัวถูกละลายนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัตินะคะ แล้วก็ปัจจัยที่ส่งผลต่อการละลายของสารนะคะ สมบัติในการละลายของสารข้อที่ 1 ความสามารถในการละลายขึ้นอยู่กับชนิดของตัวทำละลายและตัวละลาย ข้อที่ 2 สารชนิดเดียวกันจะละลายในตัวทำละลายที่ต่างชนิดกันได้แตกต่างกันนะคะ ข้อที่ 3 สารต่างชนิดกันจะละลายในตัวทำละลายชนิดเดียวกันได้แตกต่างกัน ปัจจัยที่มีผลต่อการละลายนะคะ มีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน 1 ก็คือชนิดของตัวทำละลายนะคะ 2 ชนิดของตัวละลาย อุณหภูมิ 4 ความดันนะคะ วันนี้ครูสอนไปทั้งหมด 2 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 สมบัติการละลาย หัวข้อที่ 2 ปัจจัยที่มีผลต่อการละลาย นักเรียนฟังคำถามนะคะ สั้นๆ ครูถามว่าปัจจัยที่มีผลต่อการละลายเนี่ยมีกี่ข้ออะไรบ้างนะคะ ตอบสั้นๆในช่องแชทนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ